กำเนิดของเรื่องปฏิจจสมุปบาท ต่อไปนี้จะพูดถึงเรื่องกำเนิดของเรื่องปฏิจจสมุปบาท เรื่องปฏิจจสมุปบาทมันก่อขึ้นมาได้อย่างไร มีกำเนิดอย่างไร ก็ถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นหลัก คือเรื่องที่พระพุทธเจ้าท่านมาตรัสเล่าให้ฟังในพระบาลีสูตรที่10แห่งพุทธวรรค อภิสมยสังยุต นิทานวรรค สังยุตตนิกาย ถ้าเป็นฉบับบาลีก็เล่มที่16หน้า11หัวข้อที่26ในสูตรนั้นพระองค์ได้เล่าถึงการออกผนวชของพระองค์เองที่ได้ทรงทำความเพียรในระยะ6 ปีนั้น เดี๋ยวทำอย่างนั้นเดี๋ยวทำอย่างนี้ แล้วในที่สุดในระยะเวลาหนึ่ง ได้ค้นเรื่องสิ่งที่เรากำลังเรียกกันเดี๋ยวนี้ว่าปฏิจจสมุปบาทนั้น ซึ่งจะขออ่านพระพุทธภาษิตนั้นให้ฟังดีกว่า พระบาลีนั้นมีว่า ภิกษุทั้งหลายครั้งก่อนแต่การตรัสรู้เมื่อเรายังไม่ได้ตรัสรู้ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ได้เกิดความรู้สึกอันนี้ขึ้นว่า สัตว์โลกนี้หนอถึงทั่วแล้วซึ่งความทุกข์ย่อมเกิดแก่ตายจุติบังเกิดขึ้นอีก เมื่อสัตว์โลกไม่รู้จักอุบายเครื่องออกไปให้พ้นจากทุกข์คือชรามรณะแล้ว การออกจากทุกข์จะปรากฏขึ้นได้อย่างไร ภิกษุทั้งหลายความสงสัยได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เมื่ออะไรมีอยู่หนอชรามรณะจึงได้มี ชรามรณะมีเพราะปัจจัยอะไรหนอ ภิกษุทั้งหลายความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะชาตินี้เองมีอยู่ชรามรณะจึงได้มี ชรามรณะมีเพราะชาติเป็นปัจจัย เพราะภพนี้เองมีอยู่ชาติจึงได้มี ชาติมีเพราะภพเป็นปัจจัย เพราะอุปาทานนี่เองมีอยู่ภพจึงได้มี ภพมีเพราะอุปาทานเป็นปัจจัย เพราะตัณหานี่เองมีอยู่อุปาทานจึงได้มี อุปาทานมีเพราะตัณหาเป็นปัจจัย เพราะเวทนานี่เองมีอยู่ตัณหาจึงได้มี ตัณหามีเพราะเวทนาเป็นปัจจัย เพราะผัสสะนี่เองมีอยู่เวทนาจึงได้มี เวทนามีเพราะผัสสะเป็นปัจจัย เพราะสลายตนะนี่เองมีอยู่ผัสสะจึงได้มี ผัสสะมีเพราะสลายตนะเป็นปัจจัย เพราะนามรูปนี่เองมีอยู่สลายตนะจึงได้มี สลายตนะมีเพราะนามรูปเป็นปัจจัย เพราะวิญญาณนี่เองมีอยู่นามรูปจึงได้มี นามรูปมีเพราะวิญญาณเป็นปัจจัย เพราะสังขารนี่เองมีอยู่วิญญาณจึงได้มี วิญญาณมีเพราะสังขารเป็นปัจจัย เพราะว่าอวิชชานี่เองมีอยู่สังขารจึงได้มี สังขารมีเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยดังนี้ แล้วก็ทรงทบทวนอีกแบบหนึ่งว่า เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยจึงเกิดสังขารเพราะสังขารเป็นปัจจัยจึงเกิดวิญญาณเพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงเกิดนามรูปเพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงเกิดสลายตนะ เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยจึงเกิดผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนา เพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงเกิดตัณหา เพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงเกิดอุปาทาน เพราะอุปาทานเป็นปัจจัยจึงเกิดภพ เพราะภพเป็นปัจจัยจึงเกิดชาติ เพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาส ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลายดวงตาญาณปัญญาวิชาแสงสว่างในสิ่งที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อน ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราว่านี้คือความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์นี้คือความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ นี้คือการค้นปฏิจจสมุปบาทของพระพุทธองค์เมื่อก่อนตรัสรู้เรียกว่าการค้นห่วงแห่งลูกโซ่ของความทุกข์ ทรงพบว่าความทุกข์มันเกิดขึ้นโดยอาการ11อย่าง11ตอนอย่างนี้ เมื่ออายตนะพบกันแล้วมีอวิชชาเป็นเจ้าเรือนอยู่เวลานั้นคือไม่มีสติแล้วมันก็สร้างสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณขึ้นมาทันที นี้อย่าเข้าใจว่าวิญญาณเป็นตัวตนถาวรอะไร มันเพิ่งมีเมื่ออายตนะกระทบกัน วิญญาณเกิดขึ้นก็สร้างสังขารหรืออำนาจปรุงแต่งนามรูปใหม่ขึ้นมาทันที นามรูปถูกปรุงแต่งเป็นนามรูปสำหรับที่จะมีทุกข์ แล้วทีนี้ก็เกิดปรุงอายตนะชนิดที่จะช่วยให้มีทุกข์เกิดผัสสะชนิดที่จะให้มีทุกข์เกิดเวทนาชนิดที่จะให้มีทุกข์เฉพาะในกรณีนี้เป็นลำดับไปจนเกิดตัณหาอุปาทานภพชาติเป็นตัวกูได้มีความทุกข์เต็มที่ นี้เรียกว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่มีใครค้นพบเรื่องนี้ พระพุทธเจ้าทรงเป็นบุคคลแรกในประวัติศาสตร์ของพุทธศาสนาเท่าที่เรารู้ว่าพระองค์ทรงเป็นบุคคลแรกที่ค้นพบเรื่องปฏิจจสมุปบาทแล้วก็ตรัสรู้ เพราะฉะนั้นเรื่องราวนี้หรือพระสูตรสูตรนี้เรียกว่าเป็นกำเนิดของสิ่งที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท